ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะช่วยแชร์นิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเหลือแค่ 4 วันสุดท้ายเองนะครับก่อนที่จะเข้า Copayment นะครับจริงๆแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะจะซื้อกับตัวแทนไหนก็ได้ ซื้อกับบริษัทไหนก็ได้ เพราะมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับเนาะเรามีโอกาสที่จะเลือก แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าในวันที่เราป่วย เราไม่สามารถเลือกอะไรได้ แล้วผมทำคลิปขั้นตอนก่อนจะโดนเข้า Copayment เนี่ยช่วงท้ายคลิปนะ ยังไงนะครับ อย่าลืมนะ ช่วยแชร์กันนิดหนึ่งนะครับ และนี่คือเงื่อนไขนะครับที่ก่อนจะเข้า Copayment ถ้าทำหลัง 20 มีนาขึ้นไปโดน Copayment แน่นอน มันจะมีอยู่ 3 ข้อนะครับ จะอยู่ 3 เงื่อนไขนะครับ ที่เราจะมีส่วนร่วมจ่าย 30-50%เดี๋ยวเราลองมาดูนะ กรณีเงื่อนไขแรกเนี่ยจะเป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อย เราเรียกว่า simple disease นะครับ ตรงนี้นะมันจะเป็นอยู่ในส่วนไม่จำเป็นทางการแพทย์แต่เราอยากจะใช้สิทธิ์อะอยากจะนอนอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ถ้าทำเกิน 3 ครั้งต่อปีกรมธรรม์แล้วมีอัตราการเคลมเกิน 200%ขึ้นไป จะต้องมีส่วนร่วมจ่ายนะครับ 30%ของปีถัดไปนะเนาะยกตัวอย่างแบบนี้ให้เห็นภาพเลยว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยนะครับค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายต่อปีคือ 20,000นะครับการจ่ายการใช้ค่าใช้จ่ายตรงนี้อยู่ในผู้ป่วย IPD สำหรับการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะ ครั้งที่1เนี่ยเราเคลมไป 10,000 ครั้งที่ 2 เคลมไป 15,000 บาท และครั้งที่3เคลมไป 20,000 การคำนวณอัตราการเคลมเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะว่า 15,000 10,000 15,000 บาท 20,000เนี่ยมันจะเอามาหาร 20,000 บาทต่อรอบปีกรมธรรม์นะก็คือเป็นเบี้ยนะครับ มาคูณ 100 เท่ากับ 225%เนาะผลลัพธ์เนี่ยก็คือมันเกิน 200%อยู่แล้วนะครับ เกิน 3 ครั้ง ตรงนี้นะเรามาดูดีๆว่าเราจะมีส่วนร่วมจ่ายกับ Copayment ในปีถัดไปนะ ในปีถัดไป 30%นะครับ ถ้าเราใช้สิทธิ์แล้วนะ 3 ครั้งก็คือเกินโควต้านะครับ กรณีที่ 2 ก็จะเป็นการเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไปนะ ตรงนี้ไม่รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่นะทุกคน ตรงนี้เหมือนกันถ้าเคลม 3 ครั้งต่อปีกรมธรรม์เนี่ยมีอัตราการเคลมถึง 400%เนี่ยเราจะมีส่วนร่วมจ่ายในปีถัดไปทันทีนะครับผมโอเค ยกตัวอย่างแบบนี้ว่ากรณีเจ็บป่วยทั่วไปเนี่ยไม่นับรวมโรคร้ายแรง หรือการผ่าตัดใหญ่ ค่าเบี้ยประกันเหมือนเดิมคือ 20,000เนาะค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วย OPD เนี่ย IPD เนี่ยสำหรับการเจ็บป่วยทั่วไปเนาะครั้งหนึ่งนี้นะครับเราเคลมครั้งแรกเนี่ยเราเคลมไปก่อน 30,000 ครั้งที่ 2 เคลมไป 25,000 ครั้งที่ 3 เคลมไป 30,000 การคำนวณอัตราการเคลมเหมือนเดิม 30,000 25,000 บวก 30,000 หาร 20,000 คูณ 100 เท่ากับ 425%เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเกิน 400 อ่ะเรานะครับต้องมีส่วนร่วมจ่ายกับบริษัทประกันนะในปีถัดไปก็คืออีก 30%เนาะถ้าโดน 2 ข้อเนี่ยก็คือเรียบร้อยเลยนะโดน 2 เงื่อนไข แล้วเราลองมาดูนะเงื่อนไขที่ 3 คือ ถ้าการเคลมทั้งหมดเนี่ยเข้าทั้ง2เงื่อนไข จะต้องร่วมจ่าย 50% นะ ทุกค่าใช้จ่ายในปีกรมธรรม์ถัดไปยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยเนาะสำหรับการเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือการเจ็บป่วยทั่วไปเนี่ยครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะตรงนี้จะเป็นการคำนวณจากบริษัทประกันภัยก็คือตรงนี้นะครับถ้า เป็นในเงื่อนไขนี้เลยนะเราลองมาดูนะว่าผลลัพธ์อะ เงื่อนไขทั้ง2กรณีเนี่ยผู้ประกันภัยนะจะต้องจ่าย 50% 50% เลยนะในปีถัดไปเลยนะครับตรงนี้จะค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ไม่รีบทำนะทุกคนจะเจอแบบนี้อย่าลืมนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และสำคัญจริงๆให้กดเซฟและกดติดตามช่วยแชร์ให้คนที่เรารักนิดหนึ่งนะคิดถึงประกันนะครับคิดถึงอาจารย์ต้นขอบคุณครับ